สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 4 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม ฮานอยนะครับเมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอยพิเศษ เข้า 53 นะเป็นตัวเน้นนะ 353 เมื่อวานนี้ผมไม่ 5 นะ 5 มา พิเศษบนล่างแล้วก็ปกตินะแต่จ่อหน้าจ่อไม่ค่อยเข้าเลย ตัวจ่อเนาะจ่อเข้าแค่นอยเดียวเป็นฮานอยพิเศษ มาตามกันต่อครับผม วันนี้แหละวันนี้ผมจะเข้า3ฮานอยเลยวันนี้ผมต้องเข้า3นอยละ เฉพาะกิจนะครับวันนี้ก็นี่เลย1กับ9 1กับ9นะครับก็จะมี14 12 15 94 92แล้วก็95กัน13 93 18แล้วก็96ตัวฟันนะครับคิดว่าน่าจะเป็น9นะ ฟัน9นะครับตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ94 92 95แล้วก็1 15มา ฮานอยแรกครับผมนะเฉพาะกิจจบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น พิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็นี่เลย8กับ4 8กับ3นะ8กับ3นะครับก็จะมี84 82 80 34 32แล้วก็30กัน89 39 85นะ85 35 35นี่ออกไปแล้วเนาะคงไม่มาตัวเดิมนะเอา81ดีกว่า เลขตัวเดิมไม่อยากจับเลย ถ้าอยากจับตัวเดิมก็จับได้นะ35นะ ตัวฟันเป็นเลข8ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี84 82 80แล้วก็32นะครับผมวันนี้อย่าลืมจับเม็ดเดียวไว้ด้วยนะ ผมให้8กับ3นะก็ติด83ไว้ด้วยนะ วันนี้8กับ3นะ3นอยเลยนะอย่าลืมติดไว้ด้วยนะ83ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฮานอย ปกติ หวยฮานอยปกติวันนี้ก็ให้8กับ3 8กับ3 8 1 8 4 8 5 8 3 1 3 1 3 4 3 5กันนะครับ8 0 3 0 8 2แล้วก็39นะ39ดีกว่า82 39อ่ะฟัน8นะครับผม มี8มาแน่นอนตัวเน้นก็จะมี ขอให้มาเป็นตัวเน้น81 84 85แล้วก็35นะครับผม หวยฮานอยปกติก็จบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็น VIP VIP วันนี้ก็8กับ3ก็จะมี 84 85 87 34 35ตามด้วย37กันนะครับ86 36 80นะ30นี่ออกไปแล้วเอาเป็น82 80แล้วก็82ขอให้มี8มาแล้วกันเนาะ ตัวเน้นก็จะมี85 87 84 85 87แล้วก็37แนวทางนะครับหวยฮานอยสูตรแยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปมาดู3ตัวเลขวันนี้3ตัวเลขวันนี้ผม มั่นใจนะผมคิดว่าน่าจะมาเลยทุกคนต้องมาหมดทุกตัวเลยก็จะมี8นะ ก็จะมี8มี3แล้วก็มี2นะ8 3 2มีมาเห็นอย่างแน่นอนนะวันนี้ พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นนำมาจับคู่กับเลข8เลข3แล้วก็เลข2ได้เลยหรือว่าเวลาไปซื้อ ก็ขอให้เน้นตัวเลขที่มีเลข8เลข3แล้วก็เลข2นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ